อ่ะสวัสดีครับคุณท่านผู้ชมนะครับ มีรักแฟนเพลงอีกแล้วนะครับ ติ๊กเกอร์ตาดาวนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ฝาวาล์วเรือซิ่ง ลูกค้าเข้ามาไหม เข้ามาก็จะทำมาหากินไม่เป็นไรนะอ่าว่าด้วยเรื่องฝาวาล์วซิ่งนะที่เอามาให้ทางร้านติ๊กเกอร์ตาดาวทำนี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยฝาอย่างเงี้ย สองหมื่นกว่าผมไม่รู้เลยนะที่ร้านอ่ะเอามาโหจะกวางเกลื่อนร้านไม่หมดเลย ลูกค้าก็บอกทีหลังพี่ ฝาฝาผมแพงกัน เออเราก็ไม่รู้มันมีทั้ง เขาเรียกเอาแท้กับเทียมมาทำกันเนาะแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นเอามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าเรือซิ่ง แถวอ่าเขาเรียกนะแถวโซน หนองปือเนี่ยเขาแรงนะรู้ป่ะ หรือที่ไหนนะลืมละ
บ้านแพ้ว
บ้านแพเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวขิงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขิงกันอีกไม่เอาอ่ะโอเคเข้าเรื่องเลย จะทำสีมาให้แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าให้ทางร้านทำสีให้ก็ได้นะ อันนี้คืองานที่อันเนี้ยเขา